คิดถึงใครอยู่เหรอ
อ๋อผู้การ
ฮะ ถอนหายใจดังมาถึงนี่เลย
คิดถึงคุณหนูนะครับ ผมจำได้ว่าเย็นๆอย่างเงี้ยแกชอบออกมาเดินเล่นกับป้าเจียม ไม่รู้ว่าป่านนี้จะเป็นยังไงบ้าง
ป่านนี้คุณหนูคงจะเลิกจากงานแล้วก็ หอบงานไปทำที่บ้านแล้วล่ะ ผู้หญิงอะไรไม่รู้นะ เก่งจังเลย เก่งจนกระทั่งทำให้ใครๆเนี่ยแปลกใจ อ้าวแล้วนี่คุณมาคิดถึงแฟนผมได้ยังไงอ่ะไม่มีใครที่คุณต้องคิดถึงแล้วเหรอ
อ๋อ <laughs> ก็มีครับ
ใครล่ะ นาวิยา
เออ
ไม่เอาหน้าเราเป็นคนกันเอง มีคนมาจีบน้องสาวผมเหรอ ผมจะไม่รู้ได้ยังไงล่ะ แล้วตอนนี้ไปถึงไหนล่ะ โอเคกันยัง
แม่ ผู้การครับยังไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ
ไม่ถึงขนาดนั้นแล้วถึงขนาดไหนล่ะ นี่คุณอย่ามาล้อเล่นกับน้องสาวผมนะ
เปล่านะครับผู้การผมไม่ได้ล้อเล่นกับคุณนาวิยานะครับแต่ผมกับคุณนาวิยาตกลงกันไว้ว่า เราจะศึกษากันก่อนนะครับ แต่แล้วถ้าคุณนาวิยาคิดว่าเข้ากับผมได้เนี่ย พอเรียนจบปั๊บเนี่ยผมให้คุณพ่อคุณแม่ผมไปสู่ขอทันทีเลยครับ
ก็คงจะประมาณสัก 3-4 เดือนนะ
ครับผม
แล้วคุณคิดว่าจะเข้ากันได้ไหม
ได้ครับ ได้ดีด้วยครับ ผู้การจะ ว่าอะไรไหมครับถ้าผมจะขออนุญาตเป็น น้องเขยผู้การนะ
อะไรคุณพูดอย่างนั้นได้ยังไง นี่เราอยู่ด้วยกันมากี่ปีแล้วฮะ ถ้าคุณไม่จีบน้องสาวผมสิ เป็นเรื่อง แต่ก่อนอื่นผมขอแสดงความยินดีด้วยนะ
ขอบคุณมากครับพี่ชาย
ไม่เป็นไรหรอก น้องเขย
อย่าทำงานให้หนักมากนะคะ รักษาสุขภาพด้วย ดูแลตัวเองให้ดี จำไว้นะคะ คนข้างหลังเขาเป็นห่วงมาก
แยมผิวส้มค่ะ เก็บไว้ในตู้เย็นจะทานได้ เดือนหนึ่ง แข็งใจทานมากๆ น้ำพริกเผา บดด้วยเครื่องบดที่คุณซื้อมาให้ เจียมบ่นว่า ไม่ค่อยอร่อย สู้โขลกด้วยครกไม่ได้ ทานแล้วคุณต้องกลับมาบอกเจียมนะด้วยนะคะ ว่าจริงไหม ผัด พริกขิง ต้องทานให้หมดภายใน10 วัน ถ้าอร่อยคิดถึงหนู ถ้าไม่อร่อยคิดถึงเจียมนะคะ หมูหยองค่ะทานเล่นเวลากลุ้มใจ คิดถึงหนู
เชิญครับ
มีอะไรใช้หนูเหรอคะ
มาอย่าเรียกว่าใช้ดีกว่านะครับเอาเป็นว่าผมขอความช่วยเหลือจากคุณหนูแล้วกันนะฮะ คือว่า ท่านผู้ในการท่านมีนโยบายจะทำบ้านจัดสรรนะครับ ก็จะส่วนหนึ่งเนี่ยจะจำหน่ายให้เชิญทางนี้ครับ
ค่ะ
จำหน่ายให้พนักงานของเราในราคาย่อมเยานะครับเป็นสวัสดิการอีกส่วนหนึ่งก็กันไปขายบุคคลภายนอกทั่วไป
เออแล้วจะให้หนูทำยังไงบ้างอะคะ ถ้าจะให้ขายบ้านเนี่ยหนูขายไม่เป็น หนูไม่รู้จะขายใครด้วย
คือคุณหนูไม่ต้องไปขายนะครับเรื่องขายเราจ้างเซลล์มาเป็นคนขายแต่ที่ต้องการให้คุณหนูช่วยคือหาที่ดินที่จะทำบ้านเนี่ยนะครับต้องเป็นที่ที่มีขนาดผืนใหญ่ สักประมาณ100 ไร่
โห ทำไมที่ต้องมากขนาดนั้นนะคะ
ก็ ต้องมากนะเพราะว่าท่านผู้ในการมีนโยบายว่าจะทำบ้านเนี่ยแต่ละหลังเนี่ยจะต้อง มีสนามเดินเล่น ครับไม่ให้แออัดไม่ได้เป็นแบบคอนโดกระจอกอะไรแบบนี้นะฮะคุณหนูพอหาได้ใช่ไหมฮะ
หนูไม่ค่อยแน่ใจค่ะว่าที่เยอะขนาดน่าจะยังมีหรือเปล่า แต่ หนูจะลองดูนะคะ แล้วเรื่องงบประมาณนะคะ ราคาสักประมาณเท่าไหร่
อันนี้ไม่มีข้อจำกัดเลยนะครับขอให้เป็นทำเลที่สวยงามทำเลที่เหมาะสมแล้วก็ ที่สวยนะฮะท่านผู้อำนวยการท่านสู้เท่าไหร่ก็เท่ากัน ก็ เรื่องนี้ผมก็อยากจะฝากคุณหนูให้จัดการให้ด้วย
แล้วหนูจะลองถามปรึกษาคุณแม่ดูนะคะ เผื่อว่าเพื่อนคุณแม่จะมีนะคะ
ก็เป็นอันว่าคุณหนูรับทำงานนี้นะครับอย่างนั้นผมก็จะได้เบาใจไปเยอะเลยทีเดียว อันนี้ก็เป็น โครงการที่ท่านส่งมาให้คุณหนูลองไปดูก่อนเลย
ค่ะ
ทำไมวันนี้คุณหนูกลับเย็นจังคะ
ก็งานฉันมากนี่จ๊ะ เออโหนี่ฉันหิวจังเลย เจมอยู่ในครัวป่ะ
เปล่าค่ะ อยู่กับคุณหญิงในห้องรับแขกค่ะ มีใครมาหาก็ไม่ทราบค่ะ เห็นบอกว่าจะเอาที่ดินมาขาย
ที่ดิน